สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับน้องน้ำหวานค่ะ อยู่ที่เต็นท์รถ K&N AUTO CAR วันนี้มาส่งมอบรถคันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ อยู่กับลูกค้านะคะคุณนิวัฒน์เดี๋ยวหนูขอสอบถามสัมภาษณ์นิดนึงเนาะพี่ อันนี้พี่ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาออกรถกับที่เต็นท์รถ K&N AUTO CAR ของเราคะ
ครับก็ ดูจากในโซเชียลอะครับเห็นลูกค้ามาออกที่นี่เยอะครับแล้วก็ดูพวกคอมเมนต์อะไร แล้วก็ได้ลองติดต่อดูกับคุณน้ำหวานดูก็ปรากฏว่าน้องเขาดูแลเอาใจใส่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำเอกสาร ในการเดินเรื่องเอกสารแล้วก็การเอ่อซื้อขายต้องทำอะไรมั่งในขั้นตอนน้องเขา ใส่ใจแล้วก็ดูแลดีแล้วก็บริการดีมากครับทั้งก่อนซื้อ แล้วก็วันที่มารับรถก็ดีดีครับดีมากๆครับผม ก็แนะนำครับว่ามาออกที่นี่ก็ไม่ผิดหวังครับอยากให้ทุกคนที่อยากจะออกรถดูว่าเป็นยังไงก็ลองมาสัมผัสที่ นี่ได้ครับผมครับให้น้องเขาใส่ใจดีครับ <laughs> ครับครับผมครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่นิวัฒน์มากๆเลยนะคะค่ะ ก็วันนี้เราส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผ่านอนุมัติแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เต็นท์รถ K&N AUTO CAR หรือว่าโทรหาน้องน้ำหวานได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับ